อัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้ไปที่ Huawei กันบ้างดีกว่ามาพูดถึง Huawei Mate 40 Pro อาจจะเปิดราคาเริ่มต้นเนี่ยไม่แรงเท่าไหร่นะครับที่ 26,800 บาท มีให้เลือกมากถึง 4 รุ่นย่อยด้วยกัน พร้อมจัดเต็มในเรื่องของชิปเซ็ต Kirin ในเทคโนโลยีระดับ 5 นาโนเมตร เรียกได้ว่ายิ่งเข้าใกล้ช่วงปลายปีมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติมมากขึ้นเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Huawei Mate 40 Series ที่ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบกันมากเท่านั้นซึ่งล่าสุดก็มีข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับราคาและการวางจำหน่ายถูกปล่อยออกมาเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาจากสื่อต่างประเทศจีนนะครับที่ใช้ชื่อย่อว่า CNMO โดยระบุว่า Huawei มีแผนที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นตระกูล Mate Series ภายในช่วงเดือนกันยายนที่กำลังจะถึงนี้โดยมีทั้งหมดถึง 4 รุ่นย่อยครับได้แก่ Huawei Mate 40 Mate 40 Pro Mate 40 Pro Plus และ Mate 40 Pro Post Design หรือที่เรียกว่า Post Special Edition โดยมีทั้งหมด 4 รุ่นนั่นเองพร้อมกับตัวชิปเซ็ตที่จะใช้ในชื่อว่า Kirin 9000 บางกระแสก็บอกเป็น Kirin 1000 นะครับโดยเป็นชิปเซ็ตที่ผลิตบนเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร ในส่วนของ RAM จะมี 2 รุ่นคือ 8 และก็ 12 หน่วยความจำ 512 กิก โดยในรุ่นของ Mate 40 Pro นั้นจะเปิดราคาวางจำหน่ายอยู่ราวๆเริ่มต้นที่ 860 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 26,800 บาท ซึ่งถือว่าราคาถูกกว่า Mate 30 Pro ที่เปิดตัวในช่วงครั้งที่แล้วนะครับ จาก 899 ก็คือประมาณ 28,000 แต่ตอนนี้เปิดขาย 26,000 อะไรประมาณนั้น คือเปิดถูกลงประมาณนั้น และถ้าหากมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อีก เราจะรีบมานำมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ
Up hassle-free. Experience visionary photography.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับเรายังคงอยู่กับ Huawei แต่เป็นโทรศัพท์มือถือในอนาคต เขาบอกว่า Huawei รุ่นใหม่อาจจะมาพร้อมกับหน้าจอด้านหลังสำหรับการแสดงเวลาแล้วก็การถ่ายภาพเซลฟี่ด้านหลัง พบมีการจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อย Huawei เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์การออกแบบของสมาร์ทโฟนตนเองอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยก็จะใช้หน้าจอที่แบนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงขอบโค้งแล้วก็มีการปรับดีไซน์บางส่วนแบบใหม่ที่เรียกว่า Horizon Display ขอบโค้งถึงเฟรมเลยทีเดียว ซึ่งใช้ในตัว Mate 30 Pro ไปแล้วด้วยสำหรับดีไซน์ใหม่ของเขา ซึ่งล่าสุดมันมีไอเดียใหม่ครับ จะมีหน้าจอแสดงผลอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องด้วยตรงบริเวณกล้องของเขา ซึ่งในรูปตัวอย่างเนี่ยจะมีกล้อง 4 ตัว แล้วก็จะมีตัวจอแสดงผลต่างหากเอาไว้ใช้ ก็คล้ายๆกับเหมยสู่ที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับถ้า Huawei นำเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้นะครับและทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไปครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย